มันไม่ใช่เราสรุปฝ่ายเดียว คือฟัง แล้วก็เราค่อยๆตอบ ในส่วนของครูบาอาจารย์คำถามก็คือ สำนักปฏิบัติธรรมเนี่ย จะใช้สื่อเทคโนโลยีในการสอนบาลีโดยไม่ไปขัดกับ การปฏิบัติถ้าเกิดใช้ขึ้นมาจะควบคุมอย่างไร มันจำเป็นเพราะเรียนบาลีเนี่ยมันจะต้องมีสื่อมีอะไรต่างๆมีคอมพิวเตอร์มี แต่ทีนี้ถ้าใช้ไม่มันไม่ถูกต้องเนี่ยมันไปขัดกับการปฏิบัติ แล้วในสำนักปฏิบัติเนี่ย ซึ่งประสบความสำเร็จในการทำให้ผู้เรียนผู้ปฏิบัติเนี่ยตั้งใจเรียน ซึ่ง ตรงนี้ สื่อ จะจะมีส่วนช่วย แต่ไม่ไปเป็น อุปสรรคในการปฏิบัติอย่างไร ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของ นักเรียนนะครับ ผมคิดว่าตัวนักเรียนเนี่ย ก็อยากรู้อีกแต่ถ้าท่านมีโอกาสลองสัมภาษณ์ลองคุยกัน คือเอานักเรียนมาจากไหนนั้นนั่นคงไม่ใช่ปัญหาในภาคอีสาน แต่ปัญหาก็คือว่า นักเรียนที่ปฏิบัติก็มักจะไม่เรียนปริยัติเรียนปริยัติก็มักจะไม่ปฏิบัติ ทางเจ้าสำนัก กำหนดให้ข้อแนะนำอย่างไรจึงเกิดทั้งสองฝ่ายนี้อยู่ด้วยกันอันที่หนึ่งอันที่สอง บูรณาการเวลาอย่างไร เอาเวลาไหนไปเรียนเอาเวลาไหนไปปฏิบัติ ตารางกิจกรรม ของวัดของสำนักเนี่ยมันเอื้อทั้งสองฝ่ายอย่างไร สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้ามีเอกสาร ขอเป็นเอกสาร แล้วเราก็มาบูรณาการภาพรวม ของสำนักบ้านเก่าบ่อสำนักวัดพิโสภาราม และในสำนักที่เกิดบูรณาการร่วมกัน ก็จะทำให้ฝ่ายเผยแผ่ที่มาด้วยเนี่ยก็ได้ประโยชน์ไปด้วย เพราะคำว่านักเรียนนี่ไม่ได้หมายถึง ในด้านเผยแผ่นักเรียนก็คือผู้มาปฏิบัติธรรม เขามากันตอนไหนทำอย่างไรไม่กระทึกคึกโครม แล้วรวมถึงเยาวชนด้วยในต่างเนี่ย ผู้รับผลประโยชน์ มีผลได้ส่วนเสีย เขาทำกันอย่างไรตารางอย่างไรจัดกิจกรรมอย่างไร แล้วเอาพระนักเรียนเอาพระที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย มาช่วยงานเผยแผ่อย่างไร ทั้งหมดนี่มันเป็นเรื่องท้าทายนะ ทำไม่ดีเนี่ยมัน มันอยู่ไม่ได้มาขนาดนี้หรอก นักเรียนนักศึกษา อาจจะ ไม่ปฏิบัติหรือปฏิบัติแล้วก็ไม่มาช่วยในด้านการเรียนแต่ทำได้เพราะอะไรอย่างไรเนี่ยมันจะเป็นกรณีศึกษา เป็นวัดตัวอย่าง แต่ก็จะต้องมีหลักฐานมีคำสัมภาษณ์มีภาพถ่ายมีอะไรอย่างยืนยันแล้วมารายงานในที่ประชุม สองประชุมหนึ่ง คณะกรรมการเผยแผ่ศาสนาแห่งชาติที่เราประชุมกัน อันที่สองก็คือ ปริยัตินิเทศที่เป็นการประชุมระดับ ระดับประเทศเนี่ย เราก็จัดกันอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับฝากท่านเจ้าคุณพระราช วชิรเมธีท่านพระมหาเดชเนี่ยได้รวบรวมประเด็นเหล่านี้ร่วมกับอาจารย์สุบวรและก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทำเป็นเอกสารทำเป็นภาพเป็นวิดีโออะไรต่างๆแล้วแต่และตอบโจทย์เหล่านี้ ซึ่งถ้าไปในที่ต่อไปเนี่ยนะครับอยากให้เขียนให้ชัดและที่สำคัญที่สุดบริหารเวลาครึ่งหนึ่งให้ ให้เขาพูดอีกครึ่งหนึ่งพูดแล้วก็มา แลกเปลี่ยนหาคำตอบ ไหนๆก็ให้มา รับรู้นะครับ ก็ขอฝากไว้และขอชื่นชมนะครับทางสำนักวัดบ้านเก่าบ่อและก็ ของสำนักเรียนจังหวัดที่ได้ส่งเสริมนโยบายในการบูรณาการการเผยแผ่และการ การเผยแผ่ปฏิบัติธรรมกับการปริยัติคือการศึกษาได้อย่างน่าชื่นชมแต่ในฝ่ายเราที่ลงไปพื้นที่ขอให้เก็บข้อมูลเอกสารเพื่อนำไปเผยแพร่ในระดับประเทศต่อไปครับขอชื่นชมครับอนุโมทนาครับ
ครับครับขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพ่อพระพรหมบัณฑิตนะครับก็กระผมทั้งคณะทีมงานก็จะได้น้อมนำคำแนวทางเหล่านี้นะครับไปสู่การบูรณาการและให้เกิดเป็นผลสัมฤทธิ์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติในศูนย์พระปริเทศแห่งคณะสงฆ์ตลอดถึงการศึกษาพระพิธรรมทั้งแผนกธรรมบาลีและสายสามัญซึ่งวันนี้มีผู้เกี่ยวข้องที่อยู่ร่วมที่นี่นะครับซึ่งเจ้าความห่วงใยของพระเดชพระคุณหลวงพ่อถึงพวกเรานะครับครับคณะสงฆ์และคณะผู้นิเทศ
ดีหลายดีหลาย
อาคารเรียนอยู่ทางหลังนี่เนาะหลวงตา
มีพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตปราชญ์
เจ๊ต่อ
อาคารเรียนอยู่ทางฝั่งซ้ายนี่เนาะ
สมัย ประธานศูนย์พระปริยัติ
อยู่ทั้งลุม
ของเรียนเนาะ
เทศแห่งคณะ
อยู่
ทั้ง
สงฆ์
ฝั่งซ้าย
ลุมทั้งใกล้ๆปราสาทธรรมเทศ
ไทย เมตตาสละเวลาให้
อยู่ติดฝั่งซ้ายเนาะ
ข้าม
อยู่
อำนวย
ฝั่ง
ฝั่งซ้าย
พร
สาทั้งคน
ครับ
สำนักศาสนศึกษาวัดบ้านเก่าบ่อ มีหลวงพ่อพระครูภาวนากิจจาธร คอยพร่ำสอนตามแนวทางพระเดชพระคุณพระราชปริยัตยากร อาจารย์ใหญ่นามกระชอนวัดพิษโสภารามสร้างปริยัติสร้างปฏิบัติสู่ปฏิเวทนำเป็นเหตุสำนัก ก้องศิลาหน้าเก่งขามเป็นสำนักใจสร้างศาสนทายาทได้งดงาม จุงโอรานเกลิกไกลเพิ่ม เสริมศาสตร์เถินพระราชวชิร ญาณเมธีครับประพันธ์ถวายทุกคนทุกท่านในงานนี้ครับครับบัดนี้ได้การเวลาแล้วก็ผม ในนามของผู้ลงนามแล้วก็ ลงงานคราวนี้ภายใต้การบัญชาของพระเดชพระคุณพ่อพระพรหมบัณฑิตนะครับขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตนะครับที่เมตตาต่อพวกเราวันนี้นะครับแล้วก็พ่อเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อเจ้าวาดวัด บ้านเก่าบ่อหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเจ้าสำนักศาสนาสำนักปฏิบัติธรรมทุกรูปทุกท่านท่านผู้บริการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตลอดถึงผู้มีเกี่ยวข้องญาติโยมญาติธรรมทุกท่านนะครับขออนุโมทนาขอบคุณอย่างยิ่งและก็วาระนี้ขอกราบพระนามพ่อได้เมตตาเป็นประธานกราบลาพระรัตนตรัยด้วยครับเพื่อเป็นสัพพสิริมงคลครับขอกราบพระนาครับ
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ สาธุครับ ครับ กับขอบคุณบารมีพ่อจริงๆครับครับวาระการนี้ขออนุญาตท่านอาจารย์เจ้าคุณพระราชวชิรเมธีได้
The recording has stopped.
ได้นำถวายหนังสือกับหลวงพ่อ เจ้าคณะจังหวัดนะครับหลวงพ่อพระครูสิริศิลวัฒน์นะครับ ซึ่งเป็นผลงานวรรณกรรมพระเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิต แล้วก็เป็นหนังสือคู่มือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาชาติครับขอนิมนต์พ่อพระครูสิริ ศิลวัฒน์ครับรับหนังสือจากอาจารย์เจ้าคุณครับ แล้วก็ขออาราธนาพ่อเจ้าพ่อพระครูภาวนากิจจถอดครับพ่อครับ
สาธุ
อาจารย์เจ้าคุณราชเป็นผู้แทนพ่อเจ้าพระคุณบัณฑิตมอบเสครับพ่อเจ้าคณะอำเภอครับ พ่อพระครูเจ้าคณะอำเภอครับพ่อครับผม ครับ พอไหมลูก ครับ อีกสามชุดใช่ไหมอ่ะอ่ะครับได้ครับ อ่าพ่อพ่อประเคนเขตเก้าครับครับ ครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับเพราะว่าเราต้องไปฉันภัตตาหารเพลกันใช่ไหมครับวันนี้มีความสุขมากนะครับท่านอาจารย์สิบบวรนะครับแล้วก็เราได้รับการบ้านจากพ่อเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตนะฮะเดี๋ยวเอ่อเป็น ความสุขใจนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณพ่อใหญ่นะครับแห่งวัดบ้าน เก่าบ่อแห่งนี้นะครับที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มีโอกาสมาวันนี้นะครับแล้วก็ได้เมตตาธรรมพ่อซาบซึ้งมากพ่อครับลมหายใจแห่งการปฏิบัติที่ชอบวลีนี้มากพ่อ เจ้าบ่มีเวลาจังไดสิปฏิบัติเนาะเจ้าสิเห็นหายใจได้นี่นะเอาลมหายใจนะเป็นปฏิบัติที่หลวงพ่อสอนหมู่เฮาทั้งหลายเด้อพอออกไปออกทั้งหลายนี่หลวงพ่อใหญ่เพิ่นสอนเฮาจังสั้นจะไปอ้างบ่บ่บ่มีเวลาปฏิบัติหลวงพ่อว่านะ
ปริยัติวัดบ่อชะแนงค่ะนะ
โอ้ โอ้หลวงพ่อจะมอบองค์พุทธปฏิมาสันติสุขนะเป็นที่ระลึกครับครับ นิมนต์พระเจ้าคุณพระราชวชิรญาณเมธีครับพ่อรับ ถวายถวาย อาจารย์อาในนามในนามคณะครับโอ้ ครับ
มาทั้งพี่สนขน่อยเนาะ
อ่ะมามาตั้งพี่กันเลยว่าหลวงพ่อ ครับ
มาทางนี้สาขน่อย
แล้วเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่นะตรงไหนดีด้านหน้าเนาะครับ
นิมนต์ท่านนี่สาขน่อย
อ่าเดี๋ยวขอถ่ายภาพหมู่ครับหลวงพี่หลวงน้าที่อยู่ด้านนี้เคลื่อนทับอยู่หน้าป้ายให้ผมเลยสิหลวงพี่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันแม่ชีแม่ขาวไปถ่ายรูปด้วยกันแม่กลุ่มใหญ่เลยแม่
อ่าใส่ละทั้งเฮาอยู่ใส่ละ
มีร้อยถ่ายร้อยมีพันถ่ายพันแม่วันนี้ถ่ายภาพนี้นะแล้วเราเราจะไปออกอากาศพร้อมกันแม่
เอ อ พระพุทธสันติสุข
ครับนิมนต์หลวงพี่ไปจัดแถวเลยครับนิมนต์จัดแถวเลยครับ
ครับ
ครับ
เจ้าพระคุณสมเด็จเป็นประธาน
อ่า เดี๋ยว